เอ๊ะมันโทรมาทำไมไม่รู้
276 หญิง
อันหนึ่งไม่น้ำต้อยเป็นอสม
3
ขออนุญาตเรียนถามเกี่ยวกับสถานการณ์ ผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้งในวันนี้นะครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งตรงนี้มา สถานการณ์เป็นไงบ้างครับ
ครับ หน่วยเลือกตั้งที่ 11 นะครับ วัด กรุงเปานะครับ อบต.ปางหมูนะครับ ก็ ตอนนี้ประชาชนนะครับ ก็ทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ แล้วก็เหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ 700 คนนะครับ 713 คนนะครับ ตอนนี้นะครับ
ก็ถือว่ามีคนมาใช้สิทธิ์เยอะใช่ไหมครับ
ถือว่ามีคนมาใช้สิทธิ์เยอะครับ แล้วก็ ขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องที่ยังไม่ได้มาใช้สิทธิ์ก็ มาใช้สิทธิ์นะครับ
ครับสำหรับทางด้านกำนันนี่ในด้านการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นี่ได้วางกำลังอย่างไร
ครับก็มีการ ทาง ได้อบรมก่อนใช่ไหมครับที่จะไอ หน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยก็เป็นไปตามปกติครับ ประชาชนก็ทยอยกันมาในช่วง เช้า เพราะว่าในช่วงสายๆคงจะ ร้อนก็คงจะเป็นไปตามเวลา ถึง 5 โมงเย็นนะครับ
ครับผมขอบพระคุณมาก